ก็เริ่มต้นจากที่เราเป็นเกษตรกรเนี่ยครับเพราะว่าการที่เราจะปลูกเมลอนได้ดีนั้นเนี่ยเราก็ควรจะรู้ ทุกสิ่งอย่างในการทำการเกษตรครับโดยเฉพาะการปลูกเมลอนแต่เมื่อมีตัว เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยนะครับเราจึงเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ร่วมกับประสบการณ์ที่ดีของเรานะครับมันจะทำให้การจัดการฟาร์มเนี่ยได้ดีขึ้นครับ เทคโนโลยีที่เรานำมาใช้นะครับก็คือจะเป็นตัว IoT ครับเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ และก็ความชื้นในโรงเรือนนะครับโดยจะมีเซ็นเซอร์เนี่ยติดอยู่ตามจุดต่างๆนะครับในโรงเรือนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสามารถส่งบอกข้อมูลเราได้อย่างตลอดเวลานะครับว่าตอนนี้ความชื้นเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิเท่าไหร่ความร้อนร้อนมากไหมแสงแดดมีมากพอไหมที่จะเพาะปลูกเมลอนในช่วงของวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ผมเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือตัว manual เนี่ยหมายความว่าเราจะต้องเก่งและดูแลเพียงคนคนเดียว ตรงนี้นะครับเกษตรกรหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นผลชัดเจนจากอุปกรณ์หรือเครื่องมือเหล่านี้ที่จะเข้ามาในเกษตรกรในอนาคตอันใกล้นี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีการ control และมีการจัดการฟาร์มได้ง่ายขึ้นและแม่นยำขึ้นครับผม การทำการตลาดนะครับอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยเราไปขายในห้างนะครับหรือว่าขายตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับเมื่อสมัยนี้เรามีเทคโนโลยีหรือตัวหน้าเพจ Facebook อะไรก็ดีใช่ไหมครับมันก็สามารถทำให้ลูกค้าเนี่ย วิ่งเข้าไปซื้อหาได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ เกษตรกรยุคใหม่นะครับเราจะต้องก้าวไปสู่เทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรยุค 4.0 นะครับน่าจะเล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้เทคโนโลยีในการเพาะปลูกนะครับมันสามารถที่จะทำให้ลดต้นทุนนะครับเพิ่มมูลค่าแล้วก็สามารถ control ในเรื่องของคุณภาพของสินค้าเราได้อย่างดีมากขึ้นครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมอยากเห็นเกษตรกรไทยก้าวไปสู่การเป็นเกษตรกรยุค 4.0 เพื่อทำการเกษตรอย่างยั่งยืนครับ